ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ FC ทุกคนครับ คลิปนี้ก็สิเอาเด่นบนครับ มาฝากพี่น้องจักสองสูตรครับ ก็สิสรุปให้เลยครับ งวดคลิปนี้ครับ ก็สิสรุปบนไปเลย ก็เอาเด่นสี่ตัวมาฝากจักสองสูตร ครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งสูตรก็ฝากคำเตือนซะก่อนครับพี่น้อง ฝากคำเตือนครับ คำเตือน สูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น สูตรจะถูกจะผิดไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าฉลากจะออกตัวไหน ก็ให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดติดตามไว้ สำหรับผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนครับ เป็นเพียงแนวทางครับ ให้พี่น้อง ความน่าสิเป็นครับ นะครับ บัดนี้ก็มาเบิ่งสูตรกันเลยครับ สูตรแรกนี่เป็นเด่นสี่ตัวครับ ใส่หลักหน่วย เอ้ย ใส่หลักสิบบนครับ บวก 9 คงที่ครับ บวกกันได้เท่าใดมีค่าเท่ากับ x ครับ แล้วก็บวก 1 บวก 1 บวก 1 สิได้เด่นสี่ตัวในแต่ละงวด ครับ บวกกันเลยครับ 7 บวก 9 ได้ 16 เอา 6 ครับ 6 7 8 9 ครับ งวด <coughs> รางวัลสองตัวบนออกที่ 07 ครับ เข้าที่ 7 ครับนี่ เข้าที่ 7 งวดต่อมาเลยครับ 0 บวก 9 <coughs> ได้ 9 9 0 1 2 ครับ สองตัวบนออกที่ 06 ครับ เข้าที่ 0 ครับพี่น้อง 0 งวดต่อมาครับ 0 บวก 9 ได้ 9 ครับ 9 0 1 2 งวดนี้มาถึงสองตัวครับ 19 งวดต่อไปเลยครับ หลักสิบคือ 1 บวก 9 ได้ 10 เอา 0 0 1 2 3 สองตัวบนออกที่ 03 ครับ งวดนี้ก็มาถึงสองตัวครับ งวดต่อไปครับ หลักสิบบนคือ 0 บวก 9 คงที่ ก็ได้ 9 0 1 2 สองตัวบนออกที่ 72 ครับ เข้าที่ 2 ครับ งวดวันที่ 16 เดือน 6 2566 ครับ ก็เอาหลัก 10 บนมาเลยครับ บวก 9 คงที่ 7 บวก 9 ได้ 16 เอา 6 ครับ 6 7 8 9 ต้องรอครับ รอลุ้นว่าจะมาตัวไหน เบิ่งสูตร 2 เลยครับ สูตรที่ 2 สูตรที่ 2 นี่ก็ใส่หลักร้อยบนครับ บวกหน่วยล่าง แล้วก็บวก 8 คงที่ครับ บวกกันได้เท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับ x ครับ แล้วก็บวก 1 บวก 1 ครับ จะได้เด่น 3 ตัวในแต่ละงวดครับ เหมือนกันเลยครับ งวดแรกเลยครับ บวกกันได้ 901 ออกที่ 07 ครับ เข้าที่ 0 งวดต่อมาครับ บวกกันได้ 6 7 8 สองตัวบนออกที่ 06 เข้าที่ 6 ครับ งวดต่อมาครับ บวกกันได้ 8 9 0 สองตัวบนออกที่ 19 เข้าที่ 9 ครับ งวดต่อไปครับ บวกกันได้ 3 4 5 สองตัวบนออกที่ 03 ครับ เข้าที่ 3 ครับ งวดต่อไปครับ บวกกันได้ 6 7 8 สองตัวบนออกที่ 72 เข้าที่ 7 ครับ งวดวันที่ 16 เดือน 6 2566 บวกกันได้ 901 ครับ นี่ก็ต้องรอครับ วันที่ 16 นี่แหละครับ ฮู้ผลว่าสิมาตัวใด อันนี้เด่น4ตัวนี่ผมลงคลิปไปแล้วครับ งวดวันที่16เดือน6 2566วันนี้เสียมาตัดกับชุด4ตัวนี่ครับ ชุดเด่น4ตัวชุดนี้ครับ ชุดนี้ครับเด่น4ตัว เด่นชุดแรกได้6 7 8 9ครับ ชุดที่2ได้2 4 5 6ครับ ชนกันที่6กับ7ครับพี่น้อง ชนกันที่6กับ7ก็มา70ครับ มาที่70นะครับ7007งวดต่อมาครับ ชุดแรกได้9012ชุดที่2 6 8 0 1ชนกันที่0กับ1ครับ ก็มาที่06ครับ นี่ครับ06งวดต่อไปครับ ชุดแรกได้9 9 0 1 2ชุดที่2ได้5 7 9 0ชนกันที่9กับ0ครับ9กับ0ก็มา19เข้าที่9ครับ งวดต่อไปครับ ชุดแรกได้0 1 2 3ชุดที่2ได้8 0 2 3งวดนี้ส้นกันที่0 2 3ครับ ก็เข้าที่03ครับ03งวดต่อไปครับชุดแรกได้9 0 1 2ชุดที่2ได้2 4 6 7ชนกันที่2ตัวเดียวครับ2ตัวเดียวมาที่72ครับ มาเมืองงวดวันที่16นี่ครับอันนี้ สุดแรกได้6 7 8 9สุดที่2ได้1 2 5 6ชนกันตัวใดครับ ชนกันที่6ตัวเดียวครับ ชนกันที่6 6 6ตัวเดียว เดี๋ยวสุด3ตัวบนครับ เฮ้ย เด่น3ตัวบน เอาสุดนี้มาตัดอีกครับ มันสิส้นกันตัวใดเนี่ยครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้พร้อมเขียนไว้เนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิหลง6 7 8 9 6 7 8 9สุดที่2นี่1 3 5 6 1 3 5 6อันนี้เอาสุดที่3มาส้นมึงครับ นี่ส้นกันตัวใดเนี่ยครับ ส้นกัน3สุดเลยครับ เห็นไหมครับอย่างงงนะครับ ผมไล่อยู่ครับ ผมก็งงของผม จังซี่ครับ พี่น้องสิบ่เข้าใจ เอาตัวนี้ชนกันก่อนครับ สองชุดนี่ สองชุดแรกนี่ชนกัน มันชนที่ 6 ครับ ชนได้ 6 ชนได้ 6 ก็จั่งเอาชุดนี้มาจับเลยครับ เอาชุดนี้มาจับคู่เลยครับ อันนี้ 901 เด่น 901 มันสิได้ จับคู่ 69 60 61 ได้สามตัวครับ ได้สามคู่ แบบนี้มาเบิ่งสูตรนี้ครับ สูตรทำเงินนี่ครับ สูตรทำเงิน นี่ครับ ชนเด่นได้6ตัวเดียว ส้นที่6ครับ6ตัวนี้901ส้น0กับ1ตัวนี้ครับ0กับ1ผมคิดว่าน่าสิเป็นไปได้ คือ06 60 61 16ครับ นี่ครับ คืองวดนี่ครับ คืองวดที่ผ่านมานี่ครับ มันมานำกัน72มันส้นกันที่ตัวใดครับ งวดที่ผ่านมามันส้นกันตัวใด มันชนกันที่2ครับ ชนกันที่2ชนกันที่2ผมจะเห็นเป็นตัวอย่างเหมือนกันครับ ชนกันที่2แบบนี้ครับ เอาเด็ดสุดที่มาตัดมาจับครับคือ6 7 8นะครับงวดที่แล้วมันได้6 7 8จับคู่ก็ได้2 6 2 7 2 8ครับ2 7 2 6 2 7 2 8นะครับ2ตัวนี้มันส้น2ตัวนี้ ในกรอบ4ตัวนี้ครับ6 7 8ส้น6 7 8ส้น6 7ครับ6กับ7ความน่าจะเป็นมันก็ต้องมา6 2 6 2 7ครับ เนี่ยครับ งวดนี้ความน่าสิเป็นก็คือ 06 61 ครับ เด่นสุดครับ กลับตัว ตัวรอง มักบ่พี่น้อง คันมักกะจัด บ่มักกะผ่านครับ เฮ็ดตามสูตรครับ สูตรมาจั่งใดก็เฮ็ดไปจั่งซั้น ครับ คลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ หวังว่าวันที่ 16 นี่คงสิโชคดีกันครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ